สวัสดีนะคะ เพื่อนๆสวัสดีค่ะ คลิปนี้เย็นนี้พี่ภรณ์จะพาชมนวลนางในตู้กระจกของพี่ภรณ์นะคะค่ะ น้องๆเริ่มโตแล้วนะทุกคน เลี้ยงได้ จะปีหนึ่งแล้วค่ะ กว่าจะได้เท่านี้ไม่ธรรมดานะทุกคน มุดแล้วขึ้นขึ้นแล้วมุดค่ะโอ้น้องใหญ่มากเลยตอนนี้เนี่ย ศิลาหุ้มทอง สวยมากเลยทุกคนค่ะ ศิลาหุ้มทอง สวยจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยจะไม่โตนะคะพอลูกชายผสมดินได้เนี่ยเห็นไหมทุกคน สวยค่ะ เมื่อก่อนก็มุดมุดแล้วโตโตแล้วมุดอยู่อย่างนี้แหละค่ะได้แค่สองใบสามใบก็มุดค่ะ ถึงพี่ภรณ์พูดเสมอว่า ดินดีน้ำดีแสงดี มีชัยไปกว่าครึ่งนะคะค่ะ ธาตุบางแก้ว เนี่ยพี่ภรณ์ว่าจะเปลี่ยนกระถางยังไม่ได้เปลี่ยนเลยทุกคน เดี๋ยววันไหนเปลี่ยนกระถางพี่ภรณ์จะทำคลิปให้ดูกระถางเขาเล็กๆเองนะคะเนี่ย กระถางนี้น่าจะไซส์หกนิ้วนะทุกคนค่ะ กระถางเล็กๆเนี่ยไซส์หกนิ้ว น้องก็สามารถโตได้ค่ะถ้าดินดีเนาะทุกคน ถ้าดินดีเนี่ย เขาสามารถโตได้จริงๆกระถางแค่หกนิ้วเองค่ะนะ เห็นไหม พี่ภรณ์จะเปลี่ยนเป็นกระถางแปดนิ้ว ธาตุบางแก้วนะคะทุกคน <coughs> พี่ภรณ์ก็รอเวลาจะทำจำนวนแต่ตอนนี้ยังไม่ทำค่ะปล่อยให้น้องเขาโตไปก่อน ยังไม่แตะต้องเลย ค่ะ ธาตุบางแก้วสวยมาก นะคะ เนี่ยอยู่ในกระถางหกนิ้ว คอยดูว่าเขาจะโตได้ขนาดไหนนะคะ ดูยอดมงกุฎด่างทุกคน ซื้อมาพร้อมกันนะ แต่น้องก็กำลังจะสวย ค่ะพอเปลี่ยนดินได้อากาศได้ได้สองใบ เมื่อก่อนก็ขึ้นมาขึ้นมาแล้วก็ยุบ ไม่รู้ว่าหัวจะใหญ่ขนาดไหนนะคะ ต้นถัดไปคือเมืองเกาะเกร็ดนะทุกคน เมืองเกาะเกร็ดด่างของพี่ภรณ์ เนี่ยยุบใบไปอีกแล้ว นะคะ ยุบใบไปอีกแล้วอย่างนี้แหละ บอนเล นะคะ ศิลาหุ้มทองเนี่ยก็ไปแล้ว ยุบ นะทุกคน ถ้าเขาโตได้เหมือนธาตุบางแก้วเหมือนศิลาหุ้มทองนะ ก็น่าจะชื่นใจหน่อยขนาดซื้อมาพร้อมกันนะคะทุกคนนะ ยอดมงกุฎด่างเอาไว้ตรงนี้ ต้นนี้อะไรคะทุกคน เหมือนดารานพรัตน์แต่ไม่ด่างเนาะ เนี่ยน้องต้นนี้ด่าง ซื้อมาพร้อมกันนะคะนี่ก็ได้ เนี่ย ต้นนี้ ซื้อมาปีที่แล้วนี่แพงมากราคาสูงมากนะคะตอนนี้เท่าไหร่ไม่รู้พี่ภรก็ไม่ได้ติดตาม เลี้ยงที่มีอยู่พยายามทำให้เขารอดนะคะ ที่เข้าไปข้างในก็ดารานพเก้า นะทุกคน ซ้ายมือ ซ้ายมือนี่คือ องค์หญิงทอฝัน นะคะ ยังทำจำนวนไม่ได้เลย นี่อันนี้ยิ่งเนี่ย หนุมานประสานกายได้แค่นี้แหละทุกคน เลี้ยงยากนะขึ้นแล้วยุบยุบแล้วขึ้นไม่รู้เป็นอะไร เดี๋ยวคอยดูตอนนี้จะพัฒนาไปถึงไหนแล้ว จะพัฒนาได้ไหม นี่อีกต้นนะคะ ปีที่แล้วสูงมากราคา เลี้ยงปีหนึ่งได้แค่นี้แหละทุกคน เราฝีมือไม่ดี <laughs> เราฝีมือไม่ดี ชมพูทวีป นะคะ นวลนางในตู้กระจกพี่ภรต้นนี้สวยมากนะคะทุกคน เป็นบอนกาบ ชื่ออะไรคะ ใครรู้จักช่วยบอกพี่ภรด้วยนะ ได้มาในนามไม่ทราบชื่อ เป็นบอนกาบ ป้ายด้วยนะทุกคนด่างด้วย สวย เป็นบอนกาบคล้ายๆสาวสันกำแพงแต่สาวสันกำแพงไม่ ไม่มีกาบ พญา พรพระร่วงหรือเปล่าทุกคน พรพระร่วงหรือพระยาขอม สวยนะคะ นี่ลูกพญามลทุกคน ขึ้นแล้วยุบยุบแล้วขึ้นหนึ่งปีได้แค่นี้แหละลูกพญามล ต้นนี้คืออะไรคะทุกคนต้นนี้ก็สวยนะ ป้ายชื่อเขาลบ เนาะ เลี้ยงนานมากกว่าจะได้เท่านี้ป้ายจนป้ายชื่อลบแต่ต้นนี้พี่ภรจำได้ ลูกพญามลสวยอยู่นะคะ เจ้าจอม นะคะ เนี่ยชมพูทวีปต้นนี้พี่ภรผสมเกสรไม่ติดเลย ผสมตัวเองเขาเอาเกสรตัวผู้ตัวเมียผสมตัวเองไม่แต่ไม่ติดนะคะ เดี๋ยวจะมืดก่อนพี่ภรจะพาไปดู นิลพัทนะคะ ทุกคนเนี่ยต้นแม่ ปีที่แล้ว ค่ะ มุด เนี่ยกำลังดีขึ้นนะทุกคนเนี่ยกำลังดีขึ้น ไซแม่ ตัดจอมเขาตัดหัวเขาไปขยายพันธุ์ค่ะก็ได้ลูกเยอะอยู่ค่ะก็ได้ลูกลูกเยอะค่ะลูกเขากำลังจะโตสวยมากนิลพัท ต้นนี้ทศกัณฐ์นะคะสวยมากน้องชมพูและกัดสีชมพูแล้ว อ๋อลืมให้เพื่อนๆดูอินทรชิตนี่ไง อินทรชิตนี่มี มีลูกแบ่งปันนะคะทุกคนลูกไซส์ใหญ่แล้วค่ะ ค่ะอินทรชิตถ้าใครสนใจทักไลน์พี่ภรได้เลยนะคะศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด สาม สอง ห้าค่ะอินทรชิตนี่มีจำนวนค่ะมีลูกแบ่งปัน นิลพัทก็กำลังโตแต่ไม่โตเท่าไหร่นะคะยังไม่ปลอดภัยในการเดินทางแต่อินทรชิตนี่มีค่ะ ทศกัณฐ์ก็มีบ้างเล็กน้อยค่ะอันนี้ทศกัณฐ์ นี่กุเปรันนะคะทุกคนค่ะ กุเปรัน แต่ไม่มีจำนวนนะคะทุกคนค่ะรอน้องน้องกำลังออกดอกจะผสมติดไหม ที่จริงพี่ภรอยากเอาตัวเขาเองผสมตัวเขาเองแหละค่ะจะติดไหมเนี่ย กุเปรันนะคะ สุครีพจัดทัพ โมคคลา ชินบัญชรนี่สวยมากนะทุกคน นี่ชินบัญชร อันนี้หน้าชมพูกำลังจะกัดสี อันนี้ออกออกแบบนี้ก็มีนะคะเนี่ย นี่ก็ชินบัญชรเหมือนกัน สวยนะคะ จะมืดแล้วทุกคนพี่ภรมาค่ำเกินไป สำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้เนาะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ภรด้วยนะคะค่ะเดี๋ยววันหน้าพี่ภรจะทำคลิป เปลี่ยนกระถางธาตุบางแก้วให้เพื่อนๆดู แล้วก็จะผสมพันธุ์กุเปรันนะคะทุกคนค่ะ อย่าลืมนะคะทุกคนถ้าใครอยากได้อินทรชิตพี่ภรมีจำนวนแบ่งปันนะคะ แต่นิลพัทนี่เล็กอินทรชิตนี่มีนะคะจำนวนแบ่งปันนะค่ะถ้าใครสนใจก็ ทักไลน์พี่ภรศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด สาม สอง ห้านะคะ แล้วก็ใครอยากได้ต้นนี้พี่ภรว่าจะแยกหน่อ รอทำจำนวนอยู่โอ้ลูกดกมากทุกคน ลูกดกมาก เจ้าจอมโอ้นี่ใบหนามากนะทุกคน เนี่ย สวยๆใบหนาแข็ง สวยนะคะค่ะ โอเคนะคะทุกคนถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ภรณ์ด้วยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้รายนี้ขอให้เพื่อนๆโชคดี เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ